เมนูมื้อเย็นวันนี้นะครับ ขอนำเสนอกุ้งผัดกระเฉดนะครับ ใส่กุ้งกับกระเทียมนะครับ ลงไปผัดให้หอมนะครับ กุ้งสุกได้ที่แล้วนะครับ ใส่ผักกระเฉดนะครับ กับพริกสดนะครับ ปรุงรสนะครับ มีซอสหอยฝาเขียว ผงนัว ผงปรุงรส น้ำตาลนะครับ ตบท้ายด้วยน้ำปลานะครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ ใส่พริกไทยนะครับผม เพิ่มความหอมครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กุ้งผัดกระเฉดมื้อเย็นวันนี้ครับ